สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท99 นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวอีกเช่นเดิมนะคะ ในการทำนายดวงความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท99 ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัว หรือต้องการจะเช็คดวงเรื่องของความรัก ผูกลัคนาราศีของท่านนะคะ ว่าคนที่ท่านคบหาดูใจอยู่นั้นใช่คู่แท้หรือเปล่า ก็สามารถทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกัน ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนายดวงกันเลยนะคะ หัวข้อเน้นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรัก และแม่หมอจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันนะคะ คือความรักของคนโสดและความรักของคนมีคู่หรือแต่งงานแล้ว และไพ่อยากจะบอกอะไรใน 10 ใบนี้บ้างนะคะ แม่หมอจะเริ่มพยากรณ์เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยได้รับอิทธิพลนะคะของดาวพฤหัสที่ยังเล็งลัคนาอยู่ตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะ ยาวไปจนถึง 8 เมษายน 65 เลยนะคะ เมื่อดาวพฤหัสมาเล็งในภพปัตตนิมาทับลัคนานะคะ และเล็งภพปัตตนิในเรื่องของความรัก ก็ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเป็นราศีที่จะมีโชคนะคะ ในเรื่องของความรัก เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เปิดเดือนมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ เรื่องของการงานค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะใครที่คุยงานติดต่อประสานงานดีลงานอะไรไว้ ต้องการที่จะมีการเซ็นเอกสารสัญญา ตกลงนัดหมายอะไรกันในเรื่องงานนะคะ ถือได้ว่าฤกษ์ในช่วงต้นเดือนนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 กุมภาพันธ์ เป็นฤกษ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และคุณเองเนี่ย ตัวคุณเองกับคนรักยังมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนร่วมหุ้น ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ ในที่นี้หมายถึงเรื่องของการมีหุ้นส่วนด้วยนะคะ คู่ค้าคู่สัญญา บางทีอาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ มีหุ้นส่วน มีคู่ค้าคู่สัญญา มีลูกค้า มีนายหน้า มีคนใหม่ๆเข้ามาติดต่อดีลงานประสานงานทำให้เรื่องของงานนั้น ค่อนข้างจะมีความผ่านฉลุยเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานอะไรร่วมกับคู่ครองหรือคนรัก ก็จะเกื้อหนุนเกื้อกูลกันในเรื่องงานเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ฝากนิดนึงนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์หาโอกาสไปมูเตลูสักนิดนึงนะคะ เพราะไพ่ความขลังนั้นขึ้นมาในดวงเลย มูแล้วปัง มูแล้วเฮงนะคะ ทั้งเรื่องของงานแล้วก็ความรักเลยนะคะ หาโอกาสไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกุมารนะคะ หรือแล้วแต่ท่านนะคะที่จะมีความเชื่อในด้านใดหาโอกาสไปมูเตลูสักนิดนึง มูแล้วเฮงมูแล้วปังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นประกบทั้งหน้าท้ายไพ่เลยนะคะ แสดงว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เองในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แหมแบบนี้นะคะเฮงมากๆในเรื่องงานเลย งานล้นมือเลยทีเดียวงานมีติดต่อต่อเนื่องเข้ามาเยอะมากๆเลยแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของการติดต่อประสานงานที่เกิดความผิดพลาดนะคะระวังเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาหรือบางทีเราอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของการเจรจาตกลงอะไรบางอย่างให้รอบคอบแล้วก็รัดกุมสักนิดนึงนะคะและ ผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของงานยังค่อนข้างจะเพ่งเล็งหรือไม่ค่อยจะปล่อยคุณสักเท่าไหร่นะคะทำให้อาจจะมีแรงกดดันมาจากเรื่องของงานล้นมือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่โดยภาพรวมแล้วการงานถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีระมัดระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคนนะคะ การติดต่อประสานงานหรือทำอะไรเกี่ยวกับคนหมู่มากนั้นย่อมจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะคะแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะคะด้วยความที่ดาวพฤหัสยังกุมลัคนาอยู่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเมตตาถึงแม้จะเพ่งเล็งก็ยังโยนงานหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาให้นะคะแม่หมอมองว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาหรอกนะคะ แต่ตัวคุณเองนั้นอาจจะค่อนข้างยุ่งเรื่องงานนะคะบางคนอาจจะบ้างานแต่งกับงานไปเลยนะคะ จึงทำให้ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ตรงจุดนี้อาจจะทำให้เป็นปัญหา ว่าคนรักของคุณหรือตัวคุณบ้างานทำงานจนไม่ได้มีเวลาสนใจในความสัมพันธ์แล้วอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ได้นะคะตรงนี้อาจจะต้อง manage หรือจัดสรรเวลาให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาในช่วง 15 กุมภาพันธ์จนถึงท้ายเดือนงานก็ยังยุ่งรัดกุมรัดตัวกันเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์เองมีโชคมีลาภและโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรืองานที่ต้องมีการเดินทางติดต่อประสานงานชีพจรลงเท้ามากๆเลยทีเดียวนะคะแต่การงานนั้นสัมพันธ์กับเรื่องของคนอุปถัมภ์แม้จะยังต้องเหนื่อยหรือคุณอาจจะแบกรับภาระในเรื่องของงาน มากจนเกินไปรับทุกงานรับทุกจ็อบนะคะจนทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสายตาช่วงหลังนะคะระบบการทรงตัวไมเกรนอาจจะต้องระมัดระวังให้มากๆและสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารช่องท้องนะคะระมัดระวังให้มากๆความรักก็ยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าได้ทำงานร่วมกับคนรักหรือมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนนะคะค่อนข้างที่จะหนุนนำเกื้อกูลคุณมากๆเลยทีเดียวนะแต่ในช่วงปลายเดือน ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างจะงานเยอะและค่อนข้างจะมีมีตติ้งหรืองานสังคมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะหรือการงานนั้นสัมพันธ์กับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะหรือใครที่ทำงานลักษณะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบริการแฟชั่นความงามนะคะความสวยความงาม เสื้อผ้าหน้าผมจิวเวลรี่เครื่องประดับติดต่อค้าขายนำเข้าส่งออก หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสปาร้านอาหารนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Import Export นำเข้าส่งออกนะคะ ค่อนข้างที่จะดี และค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะไพ่ต่างประเทศขึ้นติดกันแสดงว่าคุณนั้นลัคนาราศีสิงห์คุณนั้นมีโชคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานต่างประเทศ แล้วก็งานยังล้นมือตั้งแต่ต้นเดือนยันท้ายเดือนเลย ส่วนความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ชัดเจน แค่ให้คุณนั้น manage เวลานะคะให้ได้ manage จัดการเวลาแบ่งเวลาให้ได้ว่าเวลาไหน ควรเป็นเวลาเรื่องงานเวลาไหนควรเป็นเวลาเรื่องของคนรักนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งหรือน้อยเนื้อต่ำใจกันได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วเรื่องงานเรื่องเงินเฮงปังมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าน่าอิจฉา ต่อมานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดแม่หมอขอไพ่5ใบนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตาเป็นทั้งเด็ก คนวัยเดียวกันแล้วก็คนที่อายุเยอะกว่านะคะ แต่ให้ระมัดระวังว่าคุณจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของ หรือเจอคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะแม่หมอมองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เองเปิดใจนะคะ เปิดใจในการคบหาเรียนรู้ดูใจใครใหม่ๆเรื่อยๆ แต่ความสัมพันธ์นั้นยังไม่ได้พัฒนาจนถึงขั้นคบหาดูใจหรือพูดง่ายๆเลยว่าคุณอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่นั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์นั้นจะมาในรูปแบบของเพื่อน การติดต่อประสานงานหรือมาในลักษณะของครอบครัวนะคะ ช่วยเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ แต่คุณเองอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจซะทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะคบหาดูใจศึกษาดูใจเรียนรู้กันไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจนะคะ เพราะคุณโฟกัสไปที่เรื่องของการงานการเดินทางท่องเที่ยวมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงหรือครอบครัวมากกว่านะคะ และคุณเองนั้นยังโฟกัสไปที่เรื่องของการหาเงินหาทองและยังอยากที่จะใช้ชีวิตแบบโสดอยู่นั่นเองนะคะ แต่การโสดแบบนี้ก็ไม่ได้ทำให้คุณง้อยเหงาเปล่าเปลี่ยวใจ เพราะยังมีคนเข้ามาพูดคุยอยู่เรื่อยๆ แต่เรียกได้ว่าคุณเองอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่รู้ใจเท่านั้นเองนะคะ ขอสรุปไพ่3ใบในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์โดยรวมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการงานนั้นให้มีสติและสมาธิสักนิดหนึ่งเพราะค่อนข้างที่จะงานล้นมืออาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเครียด โดยเฉพาะธุรกิจหรือกิจการที่มีหน้าร้านนะคะ คุณจะโดดเด่นกับงานฟรีแลนซ์นำเข้าส่งออก หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานจ็อบการเดินทาง แต่งานหรือธุรกิจที่มีหน้าร้านนั้นค่อนข้างจะปัญหาอีรุงตุงนางเลยทีเดียวนะคะ ให้มีสติ และบางทีอาจจะต้องตัดบางงานหรืองานบางโปรเจกต์ที่วุ่นวายปวดหัวออกไป ก็จะทำให้คุณ manage จัดการงานอื่นๆได้ดีขึ้น มีสติและมีสมาธิทุกอย่างเอาอยู่แน่นอนนะคะ หาโอกาสไปปล่อยนก ตามกำลังวันเกิดสักนิดนึงก็จะทำให้สิ่งที่มันติดขัดอยู่นั้นผ่านฉลุย ทำความสะอาดและใส่ใจฮวงจุ้ยในบ้านสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าบ้านนั้นอาจจะค่อนข้างรกร้าง หรือพยายามที่จะหาแสงแดดแสงไฟให้ส่องเข้ามาในบ้าน เพราะลัคนาราศีสิงห์เองเป็นลัคนาที่ถูกกับดาวอาทิตย์ หรือถูกกับดวงอาทิตย์ หรือแสงไฟเวลาที่คุณหมด passion หมดไฟนะคะ ให้มีไฟรอบบ้าน ไฟรอบสถานที่ทำงานโต๊ะทำงานก็จะทำให้คุณนั้นมีพลังงานมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดเองมีโอกาสที่จะพบรักนะคะ แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ยังไม่ได้พัฒนาหรือคืบหน้าไปไหน เพราะคุณนั้นอาจจะมีความสุขกับการอยู่คนเดียว หรือบางคนอาจจะค่อนข้างบ้างาน ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่แต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้วในเดือนนี้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการ manage เวลาสักนิดนึง เพราะบางทีอาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆ เพราะคุณอาจจะทำงานหนัก จึงทำให้ไม่ได้มีเวลาสนใจในเรื่องของความรักเลยนะคะ ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักซ้ำเศร้าหรือคนเข้ามาด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้ปัญหาความรักนั้นปวดหัวได้นะคะ สุขภาพระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดไมเกรนสายตานะคะ และเกี่ยวกับเรื่องของเหน็บชาหรือการพักผ่อนน้อย และสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้ ปอดหลอดลมทางเดินหายใจช่วงนี้โอไมครอนระบาดนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นอาจจะค่อนข้างเครียดแล้วก็ปวดหัวสักนิดนึง เพราะในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการลงทุนหมุนเงินหรือต้องนำเงินไปใช้จ่าย ในเรื่องของบ้านรถการลงทุนคนรักนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งกระเป๋าสตางค์รั่ว แต่แม้เงินรั่วนั้นก็เป็นการรั่วไหลไปเพื่อการต่อยอดและพัฒนาตัวเองในอนาคตนั่นเองนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องวีด้า ทารอท99ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox มาได้เลย ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ